เป็นเรือนแห่งใจ เป็นวิหารธรรม เป็นธรรมวิหารก็ว่าไป นั่นแหละ ว่าเป็นหยังคือเน้นแท้ เพียงแค่รู้สึกตัวเท่านั้น ภพดับ ภพดับ ภพคือความรู้สึกที่ไปเกิดกับบุคคลผู้อื่น ก่อนภพสิเกิดคือความคิด อันเกิดจากสัญญา ความจำของเฮาเองนั่นแหละ คิดถึงบุคคลนั้น คนที่รักมั่ง คนที่เกลียดมั่ง ลูกหลานเหลนหล่อน นี่พวกใกล้ตัว สัตว์เลี้ยงที่มีความผูกพัน สิ่งของเรือกสวนไร่นาที่มีความเป็นห่วงมัน อาศัยความคิดไป เมื่อคิดไปแล้วปรุงแต่งไป เฮาอาศัยนัยยะที่เพิ่นให้ความเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างบ่จีรังยั่งยืน ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเคลื่อนไปสู่ความแตกดับ คนเกิดมาตาย สัตว์เกิดมาตาย ต้นไม้เกิดมาตาย สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วต้องตาย ต้องดับ ต้องเสื่อม ต้องสูญสลาย เฮาบ่ตายจากมัน มันก็ตายจากเฮา นี่มันเข้าใจแล้ว เข้าใจคำว่าอนิจจังอนัตตานี่ก็